สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ พาชมนะคะ สัตว์เลี้ยงแล้วก็บรรยากาศในสวนค่ะ วันนี้แดดดีมากๆเลยค่ะ ถูกใจจังเลยค่ะ แดดวันนี้เนาะ นี่พี่นาจะพามาชมลูกเป็ดของพี่นาเนาะ โตไวมากๆเลยค่ะ ขนปีกงอกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะเป็นจากสีเหลืองก็จะเป็นสีขาวแล้วนะคะ สี่ตัวเนาะ พี่นาตั้งชื่อว่าสี่ยอดกุมาร <laughs> ที่เหลือแปดตัวขายเขาไปหมดแล้วค่ะ สร้างรายได้ได้ดีนะลูกเป็ดเนี่ย ถ้าไม่อยากเลี้ยงนานๆก็ขายได้เลย ไมโล นี่เจ้าไมโลของพี่นาเนาะ ก่อนจะเดินผ่านเข้าไปในสวนนะ ต้องทักทายซะหน่อยรูปหล่อของพี่นาเนาะ โตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ เป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วนะเนี่ย ยังคิดอยู่ว่าจะขายเขาไปเป็นพ่อพันธุ์หรือว่าจะเอาไว้ดีเนาะ รักก็รักค่ะ นี่พอแดดออกนะคะ เป็ดก็ได้แสงแดดนะ กระดิกกระดีกันใหญ่เลยค่ะ สดชื่นนะคะ เพราะว่าเขาโดนฝนมาหลายวันแล้วเนาะ สายหางใหญ่ นี่เห็นไหมคะ แดดลงเลยค่ะ ถ้าวันไหนที่แดดแรงๆนะ ในสวนของพี่นาก็จะมีแดดส่องลงมาเนาะ ดีค่ะ ไม่ ไม่ชื้นจนเกินไปนะคะนี่ ต้องคอยตัดแต่งต้นไม้ให้มีแสงแดดลอดมาบ้างนะคะ อืม เนี่ย เนี่ยอยู่ใกล้ไม่ได้เลยชอบร้อง ถ้าไม่เห็นหน้าก็ไม่ร้องนะ เล่นน้ำกันในสระน้อยเนาะ ตัวเปียกหมดเลยเนาะ สดชื่นจังเลยเจ้าห่านขาวเนาะ ตากปีกตากหางกันใหญ่เลย ลูกสมุนของพี่นา แดดดีจริงๆค่ะ วันนี้ก็ย้ายกล้วยไปปลูกหลายต้นเหมือนกันพี่นาเนาะ ชอบมากเลยนะ แยกหน่อกล้วยนะคะ เนี่ยนำมาปลูกเพิ่มตรงนี้อีกเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะติดเกิน อ่า มันจะถี่เกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ปลูกอย่างเดียวนะ นี่ แตกยอดอ่อนแล้วค่ะ ทูนของพี่นาก็เป็นแล้วค่ะ เนี่ยทุกอย่างเลย ปักชำไปทั่วค่ะ พี่นาชอบระบบปักชำแบบนี้นะ พามาทักทาย อ่า เขาเรียกอะไรนะ สัตว์เลี้ยงแสนรักของพี่นานะคะ นกหงส์หยก พามาทักทายกันหน่อย ไม่เหงาเลยนะคะ บ้านสวนฟาร์มสารพัดสัตว์เลี้ยงนะคะ พอได้แดดเขาก็จะสดชื่นกันเนาะ ค่ะ พี่นาก็พามาชมเนาะ ทุกอย่างที่เห็นนะ สามารถสร้างรายได้ได้หมดเลยนะ ขายได้นะ ไว้ ไว้เชยชมเองก็ได้แล้วแต่นะ แล้วแต่ว่า อ่า เราจะจัดการกับเขายังไงเนาะ นกนี่ก็รายได้ดีนะ ขายได้ดีเลยแหละ แห้ง แห้งเอ้ย งง งง แห้งงง งงอะไรอะแห้ง ดูทำ ดูทำ ขนฟูใช่ หล่อมากเลยแห้งของยายเนี่ย บ่นอะไรอะแห้งปากมุบมิบมุบมิบ <laughs> น่ารักอะ จะแห้งน่ารัก ให้ดูขนุนค่ะ ขนุนต้นนี้ปีนี้นะ สองปีมาเนี่ย เนื้อไม่ดีเลยค่ะ เนื้อไม่ค่อยจะมี พี่นาก็ไม่รู้เป็นไร ดกมากๆ นี่พี่นาตัดทิ้งมั่งนะคะ เพราะว่ามัน มันดกเกินไปนะ มันถี่กันเกินไป พี่นาก็ตัดทิ้ง เอาไปต้มปลาร้าขนุนหลายลูกแล้วค่ะ พี่นาชอบกินปลาร้าขนุน อันนี้ก็คือลูกนกเขาชวาที่ตกจากรังเนาะ พี่นาก็ยังอนุบาลเขาอยู่นะคะ ยังบินไปไม่ไกลค่ะ กลัวจะโดนแมวเขมือบเนาะ ก็เลยเลี้ยงไว้ให้อาหารไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแข็งแรงค่อยปล่อยเนาะ อันนี้นกเขาใหญ่ของพี่นานะ เขาใหญ่หรือว่าเขาฝุ่นเนาะ เอานกนกเขาชวามาอยู่ด้วย มันก็ตื่นลูกนกเขาชวา อันนี้มันเป็นไม่ใช่นกป่านะคะ นกเพาะนะ อันนี้บรรยากาศหน้าบ้านเนาะ ก็มีเปลแขวนแบบนี้นะทั้งวันเลย ลมมะม่วงก็ร่มรื่นค่ะ อันนี้หน้าบ้านนะ อันนี้หน้าบ้านของพี่นาเนาะ ค่ะ พี่นาก็พามาชมเนาะ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้เนาะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ